สวัสดีครับชาว Scum ทุกท่าน อี พี นี้จะเป็น อี พี ใหม่ครับกับทีมใหม่นะครับนั่นคือทีม จี จี นั่นเอง หลังจากที่ อี พี ล่าสุดที่เราไป raid กันแล้ว fail นะครับเราก็เลยคิดว่าเราควรแยกย้ายไปหาทีมที่เราต้องการกันดีกว่า ผมก็เลยได้ลงเอยมากับทีมนี้เลยครับ พอลงเซิร์ฟมาวันแรกก็มีหลายอย่างให้ทำเลยนะครับหลักๆก็เป็นงานยิงมากกว่าดักปล้นอะไรอย่างนี้ง่ายๆครับมันเป็นวิธีที่หาของง่ายมากกว่า
นั่นไงนั่นไงยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ บุกเลยบุกเลย ตายด้วย มีตัวมีตัวมีตัว
บนบนบนชั้นสองชั้นสอง เออแป๊บนึงเดี๋ยวจะลากไปให้เพราะจกจกพยายาม คานคานขึ้นหน้ามา
คานอยู่พี่
จกมันบักเข้าไปในรถแล้วพี่
ใช่ตัวผมบัก
เอาเหรอ
ที่ผมตรงนี้
เออ ซ้าย reload บอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขวาเข้าบ้าง
โดนคาดการณ์เลย ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เออได้ละ
ขโมยรถอ่ะฮัลโหลฮัลโหล โดนใบนะโดนใบ
โดนได้ โดนไหมโดนป่ะโดนป่ะ บอกโดนใบนะ
หลังจากที่เวลาผ่านไปนะครับก็ถึงวัน raid สักทีพวกเราก็เลยเตรียมตัวที่จะไป raid นะครับโดยบ้านที่เราจะไป raid ก็คือบ้านหลังนี้เลยครับ หลังจากที่เราเตรียมตัวเสร็จแล้วเราก็ออกรถไปเลยครับเราจะไปตั้งหลักกันที่บ้านเขากันเลย โดยแผนการง่ายๆเลยครับคือการเคลียร์ระเบิดหน้าบ้านของเขาก่อนแล้วก็เราจะไขโดยไม่ใช้ ซี โฟร์ สักลูกครับซึ่งหน้าที่ที่ผมได้รับนะครับคือการเข้าไปแล้วก็สังเกตรอบนอกแล้วก็ช่วยคุ้มกันคนไขเอาละครับหลังจากนี้ก็ค่อนข้างที่จะพูดยาวเกินไปแล้วครับก็มาติดตามรับชมได้เลยครับ
ไม่อยู่ไงมันบอกว่าจะมาก่อนเลย ตรงนี้
ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงบ้านที่จะ raid ที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างแรกก่อนเลยเราก็ต้องทำเตียงก่อนและในเวลาตอนนั้นเขาก็เปิดฉากยิงกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่โผล่เลยอะ
ผมมาพี่เฟิร์สนี่หว่า พี่เฟิร์สเจอไหมครับ
ไม่เห็น
ป่าฝั่งตรงข้ามบ้านมันด้วยก็ดีนะ
มันต้องว่ายน้ำข้ามไป
เฮียไม่ใช่บาเลตวะแม่งเอ้ย
นี่นี่เอาบาผมไปเล่นพี่
เข้าแล้วใช่ปะ
อ่ะขอขอหน่อยขอทอมขอ
นี่นี่มามาผมผมทิ้ง
ปาควันนะ
ผมทิ้งนะพี่
หนึ่งลูก
ตรงผมนะพี่เอาได้เลย
เอาเอาเอาทอมทอมเอาเอวันไปก่อน
สองลูกทางซ้าย
แม็กแม็กอยู่ในกระเป๋า
โอเค
อืมอยู่ตรงไหน
หลุดแล้วล็อกนึง
เข้าไปมีใครดูหลัง
เฮ้ยกดผิดเหี้ย
มี
แหลกว่ะ
แม็กระเบิด
แหลกเลยอะ
พี่บีมันอยู่ประมาณตรงไหนอะ
หนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
เจ้าเจ้าเจ้ามายิงผมเมื่อกี้
ซ้ายเห็นซ้าย
เนี่ยตรงตรงตรง
นี่เหนื่อยอ่ะปั๊มยิงให้หน่อยเห็นซ้ายโผล่ขึ้นมายิงเพื่อนอ่ะยิงเพื่อนที่ไขอ่ะ
ป้อมป้อมขวามีตัวหนึ่งอ่ะ
ป้อมขวาไอ้ป้อมซ้ายเขายิงตายแล้วนะ
ใช่ป้อมขวามีพี่เสียงหลุดตัวหนึ่งพี่
โอเค
อ่าคุณรวยคุณรวยมี
พี่โดนบนหัวยิง
มียาไหมผมเจ็บ
เฮ้ยทำไมนี่ยิงไม่โดนวะทอมนี่
ยาไม่มีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมตัวพี่ซ้อนกัน
ล็อกนี้หลุดแล้วนะ
ตายเหรอทอม
ไม่ตายไม่ตายพี่เลือกมันอยู่แต่ไม่ตาย
ต้องออกจากจุดคุณว่ะเพราะมัน
ออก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 
คุณวิ่งออกไปก็ได้วิ่งออกไปเลยวิ่งออกเลยเมื่อกี้มันเห็นผมไงแต่มันน่าจะมา
พี่ถ่ายรูปหมดพี่ตายไหม
ไม่ตายว่ะ
ผมผมยิงดิ
ทอมทอมเล่นไปสไนด์
ถ้ามันทำกำแพงอย่างนี้ถือว่าเป็นกำแพงสามชั้นไหมเนี่ยแต่มันทำประตูยื่นออกมาอีก
มาระเบิดเข้าบ้านมัน
อุ้ย
ด้านในขวายิง
มันเอาบายิงผมเลยไหมผมไม่ตายมะ
คาคามันเอาคายิง มันยิงจากมุมไหนวะ
ของนะสมมติวางมองไม่เห็นป้อมซ้ายกำลังขึ้นไปเก็บของ
หัวระเบิด
อย่าระเบิด
ยิงกันที่ไหนพี่
อ่าซี
หนึ่งหนึ่ง
ใครมีระเบิดปาใส่ป้อมซ้าย
หมดแล้วครับปา
ไอเหยี่ยวระเบิดนะ
ตายผมโดนระเบิด
เดี๋ยวผมไปปาให้พี่
ตายตรงสโมกใช่ไหมปาให้
ซ้ายของอ้วนเลยอ่ะด้านซ้ายอ่ะมันมีสองป้อมคู่กัน
นั่นแหละตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละ
อ่า
อ๋อ
แล้วแบบมันอยู่แค่ชั้นสองไงแล้วทีนี้ไอ้กำแพงอ่ะมันบังมันใช้มุมกำแพงนั่นแหละยิงยิงลงมาอยู่นะอยู่ในป้อมนะเขายิงไม่ได้นะกำแพงมันติดอ่ะ
บานนี้ผมเปิดได้แล้วแหละแต่อีกบานหนึ่งอ่ะผมต้องรอให้มันไต่อีกรอบหนึ่งอ่าวีพกระเบิดมาคอยซับนี่หน่อย
ผมผมพกมาสามลูก
โอเคเดี๋ยววีเข้าไปก่อนแล้วนี่เดี๋ยวไขเข้าไปชิดกำแพงชั้นในแล้วก็หย่อนระเบิดครับ
ไอไอตัวที่มันยิงที่โฟนผมยังหาไม่เจอนะ
ป้อมป้อมขวาป้อมขวายิงป้อมขวายิง
ปาล์มเล่นสไนใช่ไหมปาล์มดูขวาไปดินี่ดูซ้ายอ่ะไม่ต้องไม่ต้องมาทับกันอ่ะ
มันวิ่งอยู่ข้างในป่ะพี่ฝน
ใช่ใช่วีต้องเปิดประตูบานนี้แล้วก็เข้าไปหย่อนแล้วก็ออกมา
แล้วชั้นนี้ไม่มีเหรอ
ชั้นนี้เคลียร์แล้ว แต่ในพุ่มอย่าเหยียบนะไม่รู้ว่าเคลียร์หรือเปล่า
วีวีอย่าอย่าตัดผ่านพุ่มนะระเบิดนะ
ยังไม่ได้เคลียร์นะวีพุ่มอ่ะวีวิ่งมาชิดประตูเลยเนี่ยมันกำลังกู้ศพมาหย่อนระเบิดให้หน่อยเร็วเข้าไป
พี่ฝน
เข้าไปหย่อนเอง
เอ้า คนเหยียบระเบิด ทางซ้ายเคลียร์เลย
ฝั่งโอ้ระเบิดเยอะ
ใช่ทางซ้ายเลย
วิ่งเป็นเหยียบวิ่งเป็นเหยียบเลย
เอาปืนระเบิดมาสักรอบก็ได้นะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่ผม
ตัวที่ยิงพี่พี่โฟนยังไม่ตายนะพี่ทนายอ่ะผมหายไม่เจอนะผมหาอยู่
ผมไม่สนสกอร์แล้ว
ตาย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 ใช่ขวาตายแล้ว
ตายหนึ่ง
โคซี่แคทใช่ไหม
หมายถึงว่าขวาในบ้านนะไม่ใช่ขวานอกนะ นี่จะไม่ได้ดูข้างนอกนะดูอยู่ในบ้านโคเพื่อนไข
มาแล้วพี่ฝน
ตัวข้างนอกผมไม่เจอตัวว่ะ
ใครใครระเบิดมามามาเพิ่มให้หน่อยได้ปะ
ขอพักแป๊บ
เกนเลนลันเชอร์เอ้ยขบวน
power ขวา
โอ้ปืนขาดปืนขาดปืนขาด
ซ้ายมีซ้ายมี
บนเหตุบนเหตุบนเหตุ
ตายตาย
อาวีมีระเบิดให้รุ่นหนึ่ง
ปืนแม่งขัดได้ถูกเวลา มาก
มานะ
สไนใครยิงอ่ะ
ผมยิงไม่ไม่ไม่ใช่ snipe ไม่ใช่ snipe ไม่ใช่ snipe เอ เค ติดเสียง เมื่อกี้บนเหตุการณ์
เกี่ยวกับบานไปนิดเดียว
เฮ้ยเหตุซ้ายเหตุซ้าย หยุดเป๋ว่ะ
มีได้หลุดล็อกหนึ่งกำลังไป
ผมย้อนผมย้อนไปลูก
มันมันมันปาระเบิดมา เห็ดเห็ดสูงสุดเห็ดสูงสุด เห็ดกลางเห็ดกลาง
เห็ดสูงสุดต้องปาล์มเลย
เข้าไปขายต่อ
ไอคานวะปาล์มคานบ้างเมื่อกี้ ขึ้นเห็ดได้นะเอ้ยเดี๋ยวนะ tower โอ้มาขึ้นหลังคาเขาเห็ดได้ไหมอ่ะ
ไอ้มี
ผมมีพี่เอ้ยไม่ใช่ไม่มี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 
ผมว่าถ้าตายอ่ะผมว่าปืนมันน่าจะอยู่ข้างบนอ่ะลองลองสุ่มโดดลงไปก็ดีนะ
เบอร์เบอร์รี่มีเข็มปะ
มี
เอ่อโอมไปเอาเข็มที่ปล่อย
เดี๋ยวผมเอาไปให้เดี๋ยวผมเอาไปให้เดี๋ยวผมเอาไปให้
ตรงโอ๊ตอะถ้าปีนหลังคา tower อีกอันหนึ่งอะแล้วก็โดดเข้าเห็ดได้ไหมอะตรงนั้น
สวยสวยสวยตรงตรงโอ๊ตตรงโอ๊ตสวยมาก
ระเบิดเคลียร์ขวาหมดยัง ไปซ้ายก่อนนะ
เปิดไปด้านนู้นนะ
เอ้ยอย่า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 
ระเบิดมีเหรอ
ตีตรงตรงหน้ามีมีมีระเบิดกับระเบิด
เหนื่อยเหนื่อย
เอาระเบิดมือไปเคลียร์ไหมพี่
เอาเอา
ระเบิดเข้าหลังประตู
มามาอยู่ไหน
หน้าประตู
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ดอกมาโอเค ได้ละ
วีเข็มมายัง
อ่ะตรงไหนผมปาเคลียร์นะ
นี่เลยไอ้ข้างข้างหน้านี่เลย
เอาละหลบสามสองหนึ่ง
โดดเข้าบ้านมาได้เลยเนี่ย
โดนเลยโอ๊ต
น้ำ
ลองเราเป็นลิงหลอกเจ้าไปดู
ตายตายตาย
เอาหลอกมาได้ไง
ไม่รู้ไม่รู้ตายไม่รู้ไม่รู้ตายเฮ้ยไปตัวไปตัว ตายเอาเลนตายตายสองตายสองตายสองผมกระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวผม
พี่รวย
ผมไม่นี่ให้
พี่รวยน้ำหน่อยพี่รวยน้ำหน่อย
เดี๋ยวอ้วนอย่าลืมกลับไปดูบ้านด้วยนะ
สองศพผมเคลียร์ละ
ยังไม่ตุยเลยอ่ะ
ผมเก็บปืนมาใช้ก่อน
แล้วแหละ
เขาเด็ดหัวนะ
อ่า
มีคน search ศพอยู่ตรงนี้
ทางซ้ายทางซ้าย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
เสียดายเฟรม
มีปืนไหม
เห็ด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 
นี่นะเอเคเต็มเลยวะ ไม่รู้มีกระสุนป่ะนะ
ตอนนี้ปาระเบิดไปนะโอ๊ต
อันนี้ได้เขาก็ต้องเล่นดัม
เอามาตายมาตายหาไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวดึงปืน
เที่ยวเดี๋ยวไม่ถึง
การระเบิดให้
แล้วโอ๊ตเข้าไปไงวะ
แบงค์รบกวนดู
บอกเพื่อนด้วยนะโอ๊ตเข้าไปไง
แป๊บนึงนะผมเช็คกระสุนก่อน
โอเคโอเคได้ได้
แจ๋ว แม็กเต็มเลยยัดเข้ ได้ปืนเล่นละ
เนี่ยมีกระสุนเนี่ยมีกระสุนเนี่ย
ผมได้กระสุนผมได้กระสุนละมันเป็นกระสุนตลับอะ สี่แม็กเลยอะเอาป่ะ
เอาเอาแล้ว
เจ็บนักเจ็บนักยังไม่ตายคุมซ้ายอยู่
นั่นแหละ
โผล่มาสิ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงคน search ศพผมผมหย่อนนะ
พี่รวยเป็นไง
ผมผมผม
เอ่อตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
เอ้าชิบหาย
เอ้า
อุ้ยพี่รวยตาย
พี่แรกพี่แรก
โอเค
โอ๊ตใช่ไหมเมื่อกี้แต่ทำไมไม่ขึ้นคิววะ จังหวะโอ๊ตบอกว่า search ผมเองผมเองอ่ะคือระเบิดหลุดออกจากมือแล้วไง
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษโทษโทษ
เอ้ยมันมันปีนอะไรสักอย่างอ่ะมันปีนป้อมอ่ะเสียงปีนบันไดอ่ะ
อ๋อโอเควัตทาวเวอร์ทางซ้ายพี่ดิ
อ๋อ
โอ้ยมือเย็นว่ะว่าปิดแอร์แป๊บนึงได้ปะ
มันพยายามจะ
เอาเสื้อกันหนาวมาใส่
มือมือในชีวิตจริงอ่ะ
มันจะพยายามจะส่องมาทางผม
เออ
แล้วผมมองไม่เห็นมันด้วยมันเป็นมืดผมมืด
มันมันอยู่ไหนนะ
ทางซ้าย
เฟิร์สเมื่อกี้พี่เฟิร์สโดนโดนโดนตรงไหนพี่
ขวา ข้างในเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนในป้อมไม่รู้ตรงไหน
น่าจะในรูปะ
เจ็บหนักอยู่ตัวเมื่อกี้เกาะเต็ม
มันเนี่ยมันอยู่มันอยู่ซ้ายมือเลยนะพี่โฟนระวังนะ มันเหมือนทำอะไรซ้ายมือผม
เก้านัดก็เอา
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ขอคนชาร์จประตูหน้าหน่อยเอ้าเฮ้ยมันฟ้ากี่บานเนี่ย มันน่าเดินวนรอบนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะลองลองดู
ไปหนึ่งไปมีน ข้างใน
ข้างบนข้างบนข้างบนบนเห็ด บนเห็ดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ยิง ข้างบนลงมา
ยิงผีนะข้างหลัง
ตายทางซ้ายตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
มันสามชั้นต่อบ้านมัน
ยังยิงใครไม่ได้เลยตายอย่างเดียวเลย
ผมก็ตาย
ระวังระวังพี่เข้าเข้าประตูไปอยู่ทางขวา
โอ
เคโอเคผมดักอยู่
ตัวนึง
ผมมองขวาอยู่ไอ้ผมมองอยู่ทางซ้ายผมมองขวา
ตายอุ้ยแล้วผมก็ตาย
ตอนนี้คือทางหน้าที่เราเปิดอะยังไม่มีใครเข้านะ
เขาเห็นแปลนบ้านมัน
มันก็ยังไม่ออกมาเหมือนกัน
มีมีใครชุบได้ไหมพี่ผมอยู่ตรงป้อมอะถ้าไม่ได้ผมได้เกิดโอเคพี่ไม่เข็มอยู่ในตัวผมอะสามอัน
เฮ้ยมันออกมามันออกมา
ขามาตายตาย
กระสุนฉลับไปทางผม
ออกออกมา
โอ้ยอย่าเปิดจ้ะ
ยิงค่อยๆหน่อยนะกระสุนมาทางผม
ในพุ่มใช่ไหมพี่พี่เหยียบอ่ะ
เออในพุ่มตรงนั้นเลยกูไม่น่าเข้า
เห็นแล้วล่ะ
ใช่บ้านมันสามชั้นแอดไม่ดูเลย
บ้านมันรั้วสามชั้นแล้วตัวบ้านอีกก็เป็นชั้นที่สี่โอ้
กดอัดวิดีโอไว้กดอัดวิดีโอไว้
อัดอยู่ครับอัดอยู่
เนี่ยแล้วเนี่ย
ยิงค่อยๆหน่อยนะ
นี่นี่โดดร่มไงเห็นบ้านมันอ่ะ
สายมาสายมาสายมาไปกำลังไปทางประตูหน้า
เข้าได้ป่ะโฟน
เข้าได้ไปวนได้ชั้นที่สามแล้วพี่
หลังบ้านมีคนนะมันจะอ้อมข้างหลังแล้วก็วนมาข้างหน้า
ตายสิริตายทางซ้ายสิริหลบกระสุนใหม่
เอ้าเหี้ยเกือบวาง
ไปเลยพี่รวยไปคุมที่เดิมเลยพี่
บ้านผิดกฎ
โอ้
บ้านผิดกฎเหรอคะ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 
บ้านผิดกฎ
ทุบกำแพงเดี๋ยวนี้ค่ะทุบกำแพงเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไอ้เข็มเห็นเห็นซ้ายเห็นซ้ายตาย
พี่มึงยิงเลย
ข้างบนเหรอ
บนป้อมอ่ะ
โอ้ตาย
พี่ว่าแตกยัง
อยู่ไหนวะ
พี่ในบ้านนี่แหละอยู่ในบ้าน
กี้บนป้อมมันมันใช่ไหมที่ผมเห็นศพเด้งอ่ะ
ใช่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 
โอเค
โอ้ยอย่ามาเปิดในป้อม
โอ๊ตโดนยิง
ตรงที่ผมขึ้นเมื่อกี้มัน
โอ้โดนยิงจากหน้าต่างเว้ยหน้าต่างใต้เห็ดอ่ะมันมองขึ้นไปเห็นป้อมพอดีอ่ะลองก้มลงไปมองดูดิพอขึ้นข้างบนใช่ไหม
อ่า
หน้าต่างมันหันหาป้อมพอดีเลย
อันนี้ผมเสียงใครโดดน้ำวะ
ไอ้ตรงผมเมื่อกี้มันกระโดดถึงถ้วยเลยนะถ้ากระโดดดี
เฮ้ยมีคนวิ่งมาชี้กำแพงผม
ใช่ก็นี่เราถามแล้วว่าถ้าขึ้นหลังคา tower อ่ะมันถึงไหม
ระเบิด
หลังคาตายหนึ่ง
คุณโฟนไขได้ปะ
มันชุดส้มอ่ะวิ่งไปหาพี่อ่ะ
เฮ้ย
สไนฝั่งนู้นสไนจากฝั่งขวาทางขวาบ้าน
มันมันยิงผมมันยิงผมมันยิงผม
เปิดหมด
โอ้ยเฮียโดนอีกนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวพี่มาไขแทนผมหน่อย
มาได้ขอเข็มไหม
ไม่มี
มีใครรู้จุดสไนไหมข้างนอกอ่ะ
ไม่รู้พี่
ไม่ที่ไปยิงตอนแรกอ่ะ
ความไม่เหรอ
เอาพี่กระ
เป๋าใหม่พอใหม่
ผมไปครบข้างนอกกัน
กันแผล
เฮ้ยมันปีนมันปีนตาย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 เอาเลนขวาบ้านตาย
ใช่ผมหา
วัด tower ชั้นสามตายแล้ว
ตายไงพี่
ข้างบนตายตายตายผู้ที่วุบตายข้างบนบนเหตุขวาตาย reload กระสุนไหม
อ๋อ
อ๋อคนละตัวกันพี่
คนละตัว
คนละตัวกัน
ผมมีในบ้าน
ใช่มีผมมาส่องหาข้างนอกแล้วผมหาไม่เจอ
เห็ดขวา กับ Watch Tower ขวาชั้นสามเคลียร์แล้ว
แล้วก็โดนยิงตาย
อ่า sniper ครับช่วยดูทางฝั่งขวาหน่อยนะชั้นสามอะ Watch Tower ขวากับเห็ดขวาเมื่อกี้มันปีน
ไปดูข้างนอกเนี่ย
Watch Tower ขวา
ใช่ใช่นี่ที่ที่ X ที่ X X นั่นแหละมันปีนรอบนั้นน่ะ
เดี๋ยวเรียก
งั้นเขาปล่อย
อุ้ยอุ้ยระเบิด
อุ้ย
ยิงเพื่อนเข้าไปนั่นน่ะ
เดินนะ
มันยิงจากไหนวะ
สะพาน
ออกสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ในบ้านน่ะมันยิงจากมุมไหนของบ้าน
อันนี้เราไม่ได้สนใจตัวนอกแล้วเพราะเราอยู่ในบ้าน
งั้นเขาปล่อยนะเพราะว่าเขาจะไม่ดูนะ
อ่า
เอาปืนกองไปไหนพี่ฝน
หลังคาเห็น
หน้าประตู
ตาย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 ซูชิซูชิโร่ตายแล้วทางขวา Watch Tower เห็ด
ไอ้นี่
ปล่อยไปก่อน
ล็อกล็อกปิดหมดอ่ะคุณโฟนล็อกปิดหมดอีกอีกล็อกเดียวเอง
โอเคพี่เดี๋ยวเอาไปส่งผม drop ไว้หน้าประตูอุ้ยอุ้ยวับวับ
วับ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 
ถ้าปล่อยไว้เขาว่าเขาโดนยิงแน่เลย
อ่าผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องอ้อมมา
ใช่ถ้าปล่อยเขาก็ตายแน่เลยอ่ะ
ตกแล้วพี่
มันเห็นศพตัวหนึ่ง
งั้นก็อ้วนไปจัดการมันเลย drop ให้แล้วพี่
เอ
ทอมทอมจะไปหามันไหม
ได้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 พี่เดี๋ยวผมไปหาให้ก็ได้
ไปไม่ต้องเยอะ
มันเข้ารถมันเข้ารถหลังบ้าน
เพราะว่านี่ต้องรอข้างบนให้
ออกหมดออกหมดออกหมดเปิดแล้ว
ตายสองพี่ในบ้านตายสองพี่ในบ้าน
สวยพี่ไป
ได้เลยไหมได้เลยไหม
ตายห้าพี่ถึงเตียงแล้ว
โอเค
อุ้ยโดนคุณโฟนเลย
ใช่ใช่เดฟเตียงมาหน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเลยนะ
ถอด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 ล็อกผมล็อกของใครให้ถอดล็อกเลยถอดล็อกเลยถอดล็อกเลย
ถอกแล้วถอกเราอยู่ถอกอยู่ถอกอยู่ถอกอยู่
ถอดเลยถอดเลยผมล็อก
ถอดใส่กระเป๋าทำลายเลย
นั่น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 
โอเค
ไม่ผมยิงผีพี่
ผมหากระเป๋าก่อนนะ
ไปใส่แม็กอะไปเช็คแม็กพี่โอมเหรอ
ไอ้ผมเจอพนายผมเจอพนายผมเจอพนายตรงนอก
อ่ะตรงไหน
ยืนอยู่ปะมันวิ่งแล้วอะ
ตรงไหน
พี่โหลดนี่ผมนะ
พี่ไม่ไม่ไม่ทางขวาท่อมอีกหน้าท่อมอะ
เฮ้ยข้างบนอุ้ยตายว่ะ
ท่อมอะตอนที่พ่อมยิง
ข้างบนข้างบนข้างบนมาเปิดประตูเข้ามา
ร้อยเมตร
ตายหนึ่ง
เห็ดตายหนึ่งเห็ด
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละมัน
ใครอยู่นอกบ้านอ่ะใครอยู่นอกบ้านหลังบ้าน
นี่ผมแหละผมแหละฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นใช่ไหม
เอาปืนระเบิดยิงอัดเข้าไปได้ไหมอ่ะในบ้าน
ไม่ต้องอัดแล้วตอนนี้
ไปถึงตรงเตียงอ่ะ
ไม่ต้องเตียง
ตายหมดตายหมดตายห้าตายห้าตรงเตียงนี้มาช่วยทุบหน่อยเร็วตายหมดแล้วตรงผมนี่เร็วมาช่วยทุบเตียงตรงนี้หน่อยเร็วเยอะเยอะผมยิงหมดแล้วเร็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 ว
ปืนติดพอดีแต่มันเจ็บหนักข้างบน
ร้อย
ไปยิงอ่ะ
ข้างบนบ้านน่ะฝั่งขวาที่ข้างในอ่ะข้างบนอ่ะ
แลกกันแลกกันเดี๋ยวผมเอาชุดไข่ละ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่โฟนพูดได้
ได้ดึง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 
ตายตายตายไม่รู้ไม่รู้ตายเปิดประตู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 ชั้นล่างเปิด
ใส่เสื้อผ้าเหรอ
ใช่
ประตูชั้น
เสื้อผ้าตัวใหม่
เอ้ยมีมีระเบิดไหมขอระเบิดหรือไม่กันเน็ตลันเชอร์สักคนปาเกียร์เตียงด้านบนหน่อยครับ
น่าจะนี้น่าจะนี้
โอเคใช่
ประตูเปิดด้วยตอนเนี้ย
ในบ้านคุมได้ยัง
ไหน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 ประตู
ด้านบนทางขวายังคุมไม่ได้แต่ว่ามันเปิดประตูอยู่
โอเคเห็นละ
อุ้ยอุ้ย
ตัวได้ไหม
วิ่งติด
ตัวได้ไหมตัวได้ไหม
ติดเตรียมอยู่ขวา
ประตูจะเปิดวะตาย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 ขวาตายแล้ว
ตายแล้วปาล์ม
เฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้ยระเบิดใครวะ
โอ้ยชื่อชื่อหายชื่อหายชื่อน่ะ
เตียงซ่อม
โอ้ยอ่าฟาไอปาล์มปาล์มปาล์มปืนด้านหลังอะเอามาให้พี่เอเคอะ
เอ้ยผมปอกกระสุนแล้วดิ
เอ้ยใครอยู่บนหลังคาซ้ายแล้วเลือดไหลติ๊งติ๊ง
เอามาทิ้งกระสุนมาทิ้งกระสุนมา
อุ้ย
เอ้า
ไม่ทันละทำไมทำไมใครยิงมา
แม็กโม่อะโอเค
เนี่ยผมทิ้งแล้วเนี่ยแม็กโม่เนี่ยพี่
แม็กโม่นี่คือไม่มีกระสุนใช่ไหม
เนี่ยผมดึงก็ทิ้งกระสุนให้พี่ไงสามสิบอะ
ตายแล้ว
โอ้คุมได้แล้วโอ้คุมแป๊บนึงนะ
เพิ่งดึงสิ
ล้างเปล่าเก็บปืนที่ตกในบ้านออกเลยก็ได้
โอเคเราเข้ามาในบ้านแล้ว
เฮ้ยมีคิริสูตรหิมะด้วยโอ้ไมวิชั่นโอ้โหกูอยากได้มานานละมองใครไม่เห็นเลย
ไม่มีแกมห้ารีเชนเหรอ
ปืนพังเลย
นี่
นี่พี่
โอ้โหมันเล่นอย่างนี้นี่ว่ะ
อืมเกาะขอยืมเกาะมาใส่หน่อยฮะ
ได้วันละกี่หลังเนี่ย
ได้หลายหลังอยู่เดี๋ยวไปต่อเนี่ยเดี๋ยวไปอ่า
เฮ้ยใครง้างระเบิด
เอ้ยไม่ได้ดิ
ง้างระเบิด
ใครง้างระเบิด
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ใครง้างระเบิดเมื่อกี้
ระเบิดติดมือ
เนี่ยชั้นสองไปกันเนี่ย
ขึ้นไปดิ
โอ้โหเราเราขายของบ้านมัน
ขึ้นทางนี้ไม่ใช่เหรอแล้วก็ไปต่อไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไมระเบิดไม่ไปวะ
ทำไม
ที่ป่ะอ๋อหมายถึงฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ผมปาเบิดฝั่งนู้นแหละตอนแรกอะอยู่ดีมันมีเพื่อนอยู่ชั้นสองอ๋อลงจากดาดฟ้าลงมาโอ้
โอ้ตายนี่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 กล่องไข่มีนี่
ทำไมโอ๊ตทำอย่างนี้
แล้วอย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องปาระเบิดเคลียร์เตียงมันก็ได้จริง
แม็กบาเลตที่รถก่อน
ใช่ครับ
ตู้กระสุนมันอยู่ไหนวะหาตู้กระสุนไม่เจอวะ
ของมันแยกไอ้พวกเนี้ยเล่นของแยกกันหมดเลย
จริงๆเหรอเราไม่ทำลายของไปเลยเหรอ
เอาดิ
ทำฮะ
ของเยอะมาก
เอาไปต่อยอดหน่อย
เอาเอาก็ดีนะพี่พี่พลอยมันต่อยอดพี่กักตุนกักตุน
แจ็คเก็ต เอ ซี ซี นี่ย่อมาจากอะไรวะพี่
เอ ซี ซี
เมดทิปไม่เอาอะ
เฮ้ยรถเราอยู่ไหนวะอ้วน
ถอยไปข้างหลัง
ตรงบุบอ๋อเจอละ
สูตรแอนด์เวส
มันกลับบ้านไปเลยก็ได้นะ
ปิดประตูได้ปะเผื่อแบบใครมา
เฮ้ยเฮ้ยใครส้มๆวะน่ะที่รถอ่ะ
บูสไอ้กระสุนมันเก็บไว้ไหนวะบ้องข้าวหลามรีแพร์เฮ้ยที่ซ่อมปืน
สไนสไน
ศพศพพี่ศพศพ
มันนอนคว่ำนะ ตอนแรกแล้วศพมัน
ใช่ใช่ศพพี่ศพศพตอนแรก
นี่ใครอะ เอ้า
ใครอะ
คือพี่ตามให้มันมารูดของหยิบปืนอยู่ข้างหลังพี่เลยดีนะปืนไม่มีลูกอ่ะเนี่ย เนี่ยไอเนี่ย
เดี๋ยวมาไงอ่ะ
วิ่งเนียนมาดิ
มันมายืนอยู่หลังพี่อ่ะ
ก็มาไงอ่ะ
ยืนหันซ้ายหันขวาไปผมก็ว่าไอ้เหี้ยทำไมชื่อมันไม่ตรงกับหัวมันวะ
ว่าไม่ไม่ได้เสียงตีน้ำน่าจะขึ้นเข้าเกมมาปะ
ไม่ไม่มันอยู่หลังพี่เลยมันเนี่ยไล่เลือกของอยู่เนี่ย หาปืนอยู่
ช็อปสนุกเลยนะ
กูก็กำลังช็อปเลย
ตู้มันแทบไม่ได้ล็อกเลยนี่ใช่ปะ
พร้อมลบ
เอาไปใส่บ้านหมดแล้วหรือเปล่า
ขายอยู่
ผมนี่กำลังช็อปเพลินๆ
ได้เปิดได้
พี่โน้ตเคลียร์แล้ว
โอเคผมเข้า
มี
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
รถระเบิดเลยปะ
อ๋อได้เลย
ทุบทุบทุบขึ้นมาดิ
เอาระเบิดเลยแต่ว่ายังเอากล่องออกได้
เตียงสามเตียง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบขึ้นมายิงนะผมชุบขึ้นมายิงนะ
ขอโทษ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 
ทุบทุบได้ไหมโดนระเบิดอ่ะถ้าจะทุบได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ยระเบิดบานเลยพี่ ตรงนี้
มานี่ปล่อยสไนก่อนนะ
แกเนตแกเนตยังเยอะ
นะจ๊ะ
ผมผมเก็บปืน
อย่าเพิ่งไปเปิดมุมให้มันยิงนะจ๊ะพยายามอยู่ในบ้าน
ผมก็เอาไอ้กล่องที่รถระเบิดเนี่ยผมก็วางไว้ในพุ่มตรงกล่องตรงนี้นะเดี๋ยวเขาย้าย หน้าบ้านอยู่แล้ว
แกเนตเยอะมากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเคลียร์ของไปเดอร์เดี๋ยวนี่ขับรถกลับบ้านก่อน ไปเช็คไปเฝ้าบ้านละ
หลังจากนี้เราก็คุมบ้านเขาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ขนของกันยาวๆเลยตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับก็ไม่เสียอะไรมากเลยครับกับการ raid ครั้งนี้หลังจากนี้เราก็ขนของกลับบ้านครับแล้วก็แวะไปยิงนิดหน่อยหลังจากนั้นแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นครับตีเจ้าบ้านเขาก็มาเรื่อยๆครับขนาดไม่มีของเขาก็ยังมาเลยครับ
โอ้ยมาแล้วโอ้โห
ปับ
พวกมันพัง
เหี้ยอะไรเลย
เอาแต่บาร์
มีเจอศพไหมโอริโอเฮ้ยมาแล้วหนึ่งตัวโอริโอวิ่งเข้าหา ทางซ้าย ตายไม่รู้ไม่รู้
มันพังเหรอ
มีปืนมีปืนชวนเลยเนี่ย
ตอนนี้มันจะทางไหนพี่แบงค์
ทางซ้ายทางซ้ายวิ่งมาจากทางซ้ายเลย
ซ้ายฝั่งบ้านฟาร์มปะ
ใช่ อ่าฝั่งซ้ายหลังบ้านเลยไม่ใช่หลังบ้านที่มันเลยอ่ายังไม่ถึงหมู่บ้านนะ
หลังบ้านฟาร์ม
พี่โฟนปาใส่ตู้มันพังปะ
ฝนตก
ใช่แต่วิ่งมาแนวเดียวจากนั้นจากทางนั้นแหละ วิ่งวาร์ปมาเลย
ผมอยู่หลังบ้านฟาร์มเนี่ย
ครบศพผมนะเดี๋ยวผม
ได้ได้ได้กำลังวิ่งไปผมหาเสื้อผ้าใส่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็พร้อมกลับบ้านเลยครับหลังจากที่ขนของกันเสร็จแล้วแล้วก็เราจะแวะไปยิงนิดหน่อยครับสำหรับตีอื่นแต่ว่าจะไม่ลงนะครับไปชมกัน อี พี ต่อไป
เราไปกันต่อเลยป่ะพี่
ด้วย
ไปกันต่อเลย
ไป standby ดูรอบๆไว้ก่อนก็ได้
เฮ้ยคันไหนไป raid อ่ะ
เขียว แล้วแบบเป็นคันที่แบบขึ้นรถยาก
เอาเข็มหน่อย
อะไร
มันยังไงเห็นละโดนละโดนละ อุ้ยโดนเอ้าตรงไหนรูดวะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรากลับช่วยหลังแล้ว
ไปไกลเหรอ
ยิงรถมาหน้า
เออไปยิงรถอีกคันนึงยิงรถคันเขียว ทอมพี่อยู่ซ้ายพี่เจอละหนึ่งตัว
แตกหนึ่ง
ตัวนึงตัวนึง
แตกสอง กลางกันใหญ่
ตายตายตายแกงไก่
ตายตาย
อุ้ยเหี้ยมีระเบิดเอ้ยไม่มีใครโดนแต่ผมโดน